สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเรามา รับข่าวดีนะคะว่า เป็นเรื่องใดนะที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน 2568 เนาะ ก็ มาดูนะคะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนั้นเป็นเรื่องอะไร ถือว่าเป็นการรับพลังงานดีๆนะคะ แต่ก็เป็นพลังงานโดยรวมเหมือนเดิมนะ นำคำทำนายไปปรับใช้กับตัวเองแล้วกันนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ ตัวตนของเพื่อนๆช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วย support ช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะ ด้วยการแบบกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับแหม่มด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูนะ ตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ พลังงานดีมากค่ะเพื่อนๆรับพลังงานนี้ไปก่อนเลยเนาะใบแรกเนาะ The Sun นะคะ ควีนถือดาบสามไม้เท้า The Chariot โอ้โหไพ่ดีมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ The Empress นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่า เอาเป็นว่าข่าวดีที่เพื่อนๆจะได้รับมีแน่ๆนะคะเพราะว่า The Sun ขึ้นมาบ่งบอกเป็นพลังงานตัวตนของเพื่อนก็คือว่าการ มุ่งหวังคาดหวังหรือว่า กระทำสิ่งใดมาก็แล้วแต่ที่อาจจะเป็นแบบ ความภาคเพียรความพยายามนะคะหรือว่า เป็นเรื่องที่แบบ ใช้ความวิริยะอุตสาหะของตัวเองอะ เนาะสิ่งนั้นนะคะจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆแล้วสิ่งที่รอคอยนะคะจะได้รับ ถ้ามองตามหน้าไพ่นะตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆค่อนข้างจะ มีพลังแห่งการเริ่มต้น The Sun การเริ่มต้นหรือว่าการบุกการลุยการฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือการก้าว เดินออกไปถ้าเป็นเรื่องงานนะคะก็กำลังแบบว่า ได้รับการ support ที่ดีมีคนหนุนนำส่งเสริมนะคะไปสู่ทิศทางที่ มีแนวโน้ม นะคะว่าจะประสบความสำเร็จ ค่อนข้างจะสูงเลยนะแต่ว่าก็มาจากความสามารถของเพื่อนนั่นแหละ นะ ความเด็ดขาดชัดเจนจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆแล้วหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจ จะเดินทางไปไหนนะคะอาจจะเป็นด้วยเรื่องของงานด้วยก็ได้ คือทำงานที่ต้องเกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เดินทางไปหรือว่าเดินทางไปหาใคร ก็จะได้ไปแบบอย่างที่ตั้งหวังไว้อย่างที่วางแผนไว้นะคะ เรียกว่าถ้าเกิดว่า ทำวีซ่าทำพาสปอร์ต เนี่ยก็ผ่านอะคือได้ไปสมใจนะคะ หรือว่าในอีกทางหนึ่งมีใครจะเดินทางมาหาก็เป็นได้ คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษากัน ก็มีโอกาสจะเดินทางมาหากันได้นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าเขาจะเดินทาง มาหรือว่าเราเดินทางไป เป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วอะค่ะ ที่ถูกต้องที่ชัดเจน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เป็นผู้หญิง นะ เพื่อนๆก็เป็นคนที่มีจิตใจดี มีพลังชีวิตที่งดงาม มีความเมตตานะคะ เป็นคนที่มีความสมบูรณ์พูนสุข เนาะ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการดำเนินชีวิต ทางเรื่องของ การขับเคลื่อนตัวเองอะค่ะ ไปสู่ทิศทางที่มีความมั่นคงขึ้น อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ หรือว่าตั้งครรภ์อยู่ก็ได้ หรือว่าแบบว่า ประสบความสำเร็จในธุรกิจ อาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม ธุรกิจส่วนตัว แต่ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร การแปรรูป ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ แม่และเด็ก หรือว่าที่เกี่ยวกับความสวยความงาม อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือความมั่นคงนะคะ ก็ได้ หรือธุรกิจที่ เพื่อนๆอาจจะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำงานอยู่ในสายงานบริษัทองค์กรอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่หากเพื่อนๆเป็นชายก็จะได้การรับการหนุนนำนะคะ หรือว่า support จากเพศหญิง นะ ที่จะมีรูปร่างลักษณะแบบว่า ดูมีบุคลิกดีอ่ะ ดูมีความสง่างาม อาจจะท้วมๆหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่า เป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่ มีผิวที่ค่อนข้างจะขาวหรือออกดำแดงอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือ บุคลิกดีแต่งกายดีมีความเป็นผู้ใหญ่ อ๋อ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายก็อาจจะเดินมาหาบุคคลที่มีลักษณะ ดังกล่าวนี้ก็ได้นะ เหมือนกับว่าเป็นพลังให้ต่อกันนะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าพูดถึงทำงานเพื่อนๆอาจจะทำงานอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงานแสงสว่าง หรือการเริ่มต้นความมั่นคง ความสามารถทักษะของตัวเองโลกออนไลน์สื่อออนไลน์โซเชียลได้หมดเลยวิศวกรนะคะทหารตำรวจคนในเครื่องแบบหรือว่าเป็นไกด์เป็นสจ๊วตเป็นแอร์ธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับยานยนต์พาหนะ นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบอู่ซ่อมรถหรือว่า ไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยได้หมด ธุรกิจที่เกี่ยวกับการ ก่อสร้างโยธาอะไรต่างๆแบบนี้นะคะได้หมดเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะส่วน ถ้าเกิดว่าวันหรือว่าราศีที่เกี่ยวข้องก็จะมี วันอาทิตย์นะคะธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูนะคะก็ โดดเด่นในวันอาทิตย์ด้วยเนาะแล้วก็ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม นะ ราศีกรกฎ แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์ได้นะคะแต่จะตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรสำหรับผู้ที่เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ไปกันต่อเพื่อไปรับพลังงานดีๆนะคะไปรับว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนั้นคือเรื่องอะไรข่าวดีนะแล้วก็ต้องบอกเนาะเดี๋ยวแหม่มจะอ่านเรื่องของพลังงานนะคะก็จะอ่านให้เพื่อนๆไปเรื่อยๆตามหน้าไพ่นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อนะข่าวดีที่จะเกิดขึ้น การจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้น กับอะไรบางอย่างที่มากับความมั่นคงนะคะ มากับความมั่นคงมากับจริตที่ตรงกัน เนาะ มันมีการจบอะไรบางอย่างที่เป็น จริงๆอ่ะ มันก็เป็นความเจ็บปวดนั่นแหละ ที่เกิดขึ้นหรือว่ารู้สึกอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานเรื่องบุคคล หรือว่าการเงิน ความ ที่รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการความมั่นคงแต่ตอนนั้น มันมีปัญหาหรือมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ จะได้เริ่มต้นแล้วค่ะเพื่อนๆจบตรงนั้นเพื่อเริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ เนาะแต่ก็มาจากความเพียรพยายามของเพื่อนๆมาจากความอดทนก็เป็นไปได้ความอดทนนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามองนะ คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญเนี่ยเขาเป็นเรื่องของ การถืออำนาจการถือ ความมั่นคงไว้ในมือหรือว่าการได้รับความมั่นคงนั้นในเรื่องของการเงินก็มีความโดดเด่น ก็คือว่าทำงานนะคะไม่ว่าจะทำงานหรืออะไรได้ตำแหน่งที่ขยับปรับขึ้นไปสูงขึ้นมีการ support ของ เพศหญิงเพศชายถ้าเพื่อนๆเป็นเพศหญิงก็อย่างที่บอกก็มีเพศชาย support ถ้าเป็นเพศชายก็มีเพศหญิง support ที่เป็นลักษณะถ้าบอกว่า มีความทั้งอุปนิสัยอาจจะเป็นเรื่องของอุปนิสัยที่คล้ายคลึงกันตำแหน่งหน้าที่การงานที่อยู่ใกล้เคียงกันหรือว่า มีวัยนะคะมีวัยวุฒิหรือคุณวุฒิเนี่ยที่ ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยค่ะจึง support กันจริงๆบอกได้เลยนะคะเพื่อนๆว่าอาจจะเป็นคู่สามีภรรยากันก็ได้ด้วย เนาะหรือเป็นแฟนกันอะที่ support กันหนุนนำกันไปในทิศทางที่ดีนะคะหรืออาจจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันประสบความสำเร็จนะเริ่มแข็งแกร่งเริ่มแบบว่า มีความมั่นคงขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว เนาะ อะไรที่เคยแบบว่าต้องขวนขวายต้องไขว่คว้าอย่างเงี้ยการเงินการงานที่บุกที่ลุยมาหนัก ก็มีโอกาสได้แบบว่าพักบ้างนะคะพักบ้างคือหมายถึงว่า อาจจะมีการอาจจะอยู่ในระดับอันหนึ่งที่ปรึกษาหรือเจ้าของกิจการที่มีบริวารอะที่สามารถจะดูแลเขาได้อะปกครองได้เขาก็เชื่อฟังทำงานให้คือมอบหมายงานให้แล้วก็ทำไปตามทิศทาง ที่ เรามอบหมายได้เป็นอย่างดีนะคะบริวารเชื่อฟังดีเนาะสามารถควบคุมเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์หรือว่าในบริวารหรือคนที่เราปกครองดูแลอยู่อะเราสามารถจะควบคุมดูแลได้แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่าเคยแบบว่าแข็งข้อหรือว่า โต้แย้งขัด แบบไม่ลงรอยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะมา เรียกว่ารับฟังอาจจะเพราะด้วยความที่เรามีเหตุผลนะเขาก็รับฟังแล้วก็ ยอมนะเรียกว่าเป็นการยอมไปในทิศทางที่ดีนะคะมีโอกาสคู่สนับสนุน support กันหรือก็เป็นไปได้ด้วยนะจบกับบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า นะมีโอกาสเข้าสำหรับเพื่อนๆที่เป็นโสดนะหรือว่ามีปัญหากันกับคนรักก็มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันได้เริ่มต้นใหม่นะคะหรือกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้กลับมาเจอในลักษณะของการเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะเพื่อนๆเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีมุมมองความคิดที่เติบโตนะอาจจะไม่ได้มีช่วงเรื่องของการโปรโมชั่น แต่ว่าเป็นการคุยกันหรือว่าคบกันเนี่ยในลักษณะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นะคะมีจริตที่ตรงกันศีลเสมอกันเนาะก็ได้เข้ามาในชีวิตเนาะเป็นได้ทั้งคน ถ้าดูตามหน้าไพ่ตอนนี้ถ้าเห็นแรงอยู่น่าจะเป็นพลังงานของคนเก่า นะคะที่เคยจบกันไปหรือเคยมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ ก็จะกลับมาแบบว่า สยบยอมหรือว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็เป็นได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ เรื่องดีๆข่าวดีๆขอดูต่อนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรอีก การขับเคลื่อนเรื่องของการงานความมั่นคงนะคะเพื่อนๆสามารถจะไปต่อได้อย่างดีมีสติปัญญาดีหรือว่ามีผู้รู้มาให้หนทางมานำทางนะคะอาจจะเจอคนที่เป็นกูรูหรือเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าไปลงคอร์สเรียนหรืออะไรต่างๆก็ได้เจอครูบาอาจารย์ดีอะแต่ถ้าเกิดว่านั่นก็ถือว่ามีเจ้านายดีที่อยู่ในความยุติธรรมในความถูกต้องมีคนที่สอนสั่งเราอะค่ะในทิศทางที่ดีนะในทิศทางของการเป็นผู้ให้ อะไรที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นขัดแย้งนะคะจะถูกความคลี่คลายกระจ่างชัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ การงานที่เคยมีปัญหานะคะขัดแย้งกันในทีมหรือว่ามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่นะคะวิวาทบาดหมางไม่ว่าจะเป็นการปะทะกันโดยส่วนตัวหรือว่า ปะทะผ่านโลกโซเชียล สิ่งนั้นเราจะได้ขับเคลื่อนและเดินออกจากปัญหาแล้วนะคะจะได้รับชัยชนะก็คือความสำเร็จการกลับมาแบบว่างดงามต่อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเห็นไหมคะว่าแม้จะเป็น5ไม้เท้าหรือว่า7ดาบนะคะหรือว่า5ไม้เท้าอะคือมันมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอะไรก็แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันจะลงตัว เนาะเขาจะยอมรับในความสามารถของเราแล้วก็ให้เราเป็นเหมือนระดับว่าหัวหน้าในการพาเขาอะไปสู่ทิศทางที่มันประสบความสำเร็จ พอเวลาก้าวสู่ความสำเร็จแล้วเห็นไหมคะว่าเขาก็ ร่วมยินดีสรรเสริญนะ คือจริงๆมันก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันลดกัน ไม่ว่าจะมีเรื่องของการขัดแย้งอิจฉาริษยาการเก็บปิดบังซ่อนเร้นอะไรต่างๆอ่ะ ก็จะชัดเจนขึ้น หรือมันอาจจะมองอีกแนวทางหนึ่งนะเพื่อนๆนะว่า ใครที่อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ มันอาจจะมีเรื่องของการคิดอะไรนอกกรอบเนาะมันทำให้เกิดไอเดีย มันทำให้เกิดไอเดียมันทำให้เกิดแบบว่าพลังในการขับเคลื่อนตรงนั้นน่ะเพราะว่าได้หยุดคิดได้หยุดพิจารณาค่ะมันก็เลยก้าวไปต่อได้แล้วก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราอยู่นิ่งๆกับตัวเองอ่ะมันมีไอเดียผุดขึ้นมาซึ่งไอเดียนั้นน่ะมันเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์ต่อการงานนะคะมันทำให้การงานอ่ะ ไปสู่ความสำเร็จอะไรที่เคยตื้อเคยตันรู้สึกว่า ต้องหาหนทางต้องหาคำตอบต้องหาแสงสว่างอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอสิ่งนั้นนะคะส่วนคนที่ไม่น่ารักคนที่ไม่จริงใจ คนที่เคยมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ คนที่ นินทาว่าร้าย อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าให้ร้ายกันใส่ร้ายกันเนี่ย ก็จะ ยอมเขาเรียกว่า เป็นการยอมรับเราอะ เป็นการยอมในเหตุผลของเรา นะคะเป็นการแบบว่าเข้าใจกัน อย่างนี้นะ แต่ว่าบางทีอะเพื่อนๆก็เคยมีแบบว่าที่ผ่านมามันก็เหนื่อยก็หนักก็เลยพัก คือโฟกัสไปในเรื่องอื่นแทน อย่างเช่น มันมีเรื่องไม่สบายใจ หรือว่าเรื่องที่ทุกข์ใจ ก็ไปโฟกัสในเรื่องของการอยู่กับตัวเอง นะคะ อาจจะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic อะค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ค้นหาคำตอบในชีวิต บางทีการอยู่ลำพังของเพื่อนๆน่ะ มันกลับได้รับคำตอบที่ดีนะ นะคะ ถ้าเกิดว่าพลังงานของเพื่อนๆสำหรับคนที่เป็นโสด นะคะ จะเป็นโสดแบบเขาเรียกว่า หาหนทางสงบให้กับตัวเองได้อะนะคะ สงบได้ในจิตใจ แล้วก็ โฟกัสไปในเรื่องอื่น เนาะ ในเรื่องของการเงิน การงาน ความมั่นคง อย่างเงี้ย แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงด้วยนะ ชอบอยู่ลำพัง มีโลกส่วนตัว สูงนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดได้ใช้ทักษะ ได้ใช้ ได้อยู่ลำพัง ได้ทำงานแบบ ได้มีอิสระในการทำงานเอง คนเดียวคิดเอง ตัดสินใจเองอะไรเงี้ย หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับ ความละเอียดรอบคอบอะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ พลังงานเกี่ยวข้องได้กับ ราศีพิจิก ธาตุลมยังมาอยู่นะคะ ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะ ราศีสิงห์ ราศีกัน นะคะ ธาตุไฟก็ยังโดดเด่นอยู่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ต้องบอกนะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำงานที่เกี่ยวกับ ธุรกิจที่เป็นลักษณะ มูลนิธิองค์กรต่างๆ สถานสงเคราะห์ นะคะ งานจิตอาสา งานที่ฮีลใจคนอื่นให้พลังคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น นะคะ งานที่เป็นการช่วยเหลือทุกรูปแบบอะ มีโอกาสประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีได้มาจากความเพียรความพยายามนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่เกี่ยวกับความมั่นคง อันนี้เติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะไม่ว่าจะ เกี่ยวกับการเงินการธนาคารบัญชีตรวจสอบ งานที่เกี่ยวกับ ทำธุรกิจส่วนตัวทุกรูปแบบเลยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงการปกครองลูกน้องบริวารเป็นไปได้ด้วยดีหรืองานที่เกี่ยวกับสายครูบาอาจารย์ข้าราชการนะคะอันนี้สามารถที่จะแบบยังดำเนินต่อไปได้แต่บางทีบางพลังงานของเพื่อนๆอ่ะ เป็นคนที่สมถะเหมือนกันเนาะ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าจะใช้เงินหรืออะไรเงี้ยจะใช้ไปด้วยความจำเป็นหรืออาจไพ่อาจจะเตือนก็ได้นะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะใช้จ่ายอะไรให้อยู่ในความจำเป็นให้ เพื่อนๆชอบสร้างบุญสร้างกุศล บางทีก็มีการแบบว่าสละทรัพย์เพื่อสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะถ้าไม่เดือดร้อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามอะค่ะเพื่อนๆนะทำได้เนาะ แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแรงบุญด้วยหรือเปล่านะคะที่หนุนนำให้เพื่อนๆแบบว่าจากที่เคยเจอเรื่องไม่ดีคนไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่น่ารักต่อกันไม่ดีต่อกันอะมันจึงจากร้ายกลับกลายเป็นดีอะนะกลับกลายเป็นว่าเขาอะ ยอมให้กับเพื่อนๆนะคือยอมรับแล้วก็ ฟังมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าจะบอกกับเพื่อนๆเรื่องของการทำสิ่งใดแล้วเพื่อนๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าหนุนนำให้ชีวิตของเพื่อนๆนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดียังคงเป็นเรื่องที่งดงามอยู่นะคะทีนี้ไพ่เดทก็มาบอกในเรื่องของจริงๆแล้วทำบุญได้ทุกรูปแบบนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเอาตามความสะดวกนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านเพิ่มให้ตามหน้าไพ่นะคะที่เห็นก็อาจจะเป็นทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิสถานสงเคราะห์ต่างๆผู้ที่ยากไร้นะคะ เกี่ยวกับ ความ อย่างเช่นผ้าขาวห่อศพโลงศพศพไม่มีญาตินะคะ ทำบุญร่วมไปอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลสงฆ์ หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆได้หมดการทำบุญที่เกี่ยวกับการสละอย่างเช่นสิ่งของเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็นำไปบริจาคเนาะให้กับผู้ที่เขามีความต้องการอย่างเงี้ยหรือทำบุญกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากให้แสงสว่างนะคะอย่างเช่น ให้แสงสว่างทางปัญญาบริจาคหนังสือ ทุกหนังสือที่มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นว่าหนังสือเรียนหนังสือที่เสริมสร้างทักษะความรู้รอบตัวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่เราแบบว่าอาจจะเป็นหนังสือที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเรามอบให้กับโรงเรียนหรือว่าห้องสมุดกรมราชทัณฑ์บางทีเขามีรับด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะให้ได้นะแล้วก็ ทำบุญในเรื่องของการปฏิบัติ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในศาสนาใดก็ตาม การปฏิบัติดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในการรักษา ศีลรักษาคุณงามความดีอยู่ในความถูกต้องอย่างนี้ค่ะจะหนุนนำ ให้ชีวิตของเพื่อนๆน่ะ อะไรที่ไม่น่ารักก็จะออกไปนะคะอะไรที่ดีๆก็เหมือนดึงดูดเข้ามานะอาจจะสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะสะดวกไป ตักบาตรทำบุญบริจาค สร้างทานบารมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆสามารถทำได้ทุกรูปแบบเลยค่ะแล้วก็ตามหลักศาสนาของเพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆทำได้ก็จะหนุนนำอะค่ะให้ชีวิตของเพื่อนๆนะประสบความสำเร็จ จริงๆทำบุญนะเราไม่ได้หวังผลหรอกนะเพื่อนๆแต่ว่า ความสุขอะเราหวังได้นะ อย่างเช่นเราทำบุญตรงนี้ไปเนี่ยเรายินดีกับตรงนั้นเลยแล้วเราก็ยินดีที่จะรับความสุขนั้นมาได้เลยค่ะแต่ว่าบุญกุศลนะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรา คือจะบอกว่าหว่านพืชไม่หวังผล ไหมอ่ะก็ไม่ต้องไปหวังก็ได้แต่ว่าเราปลูกอะไรเราก็ได้อย่างนั้นน่ะเพื่อนๆเราก็ได้อย่างนั้นเนาะเราปลูกมะม่วงเราก็ได้เราดูแลใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ ผลมะม่วงที่ดีหรือได้ร่มเงาจากมะม่วงจากต้นมะม่วงอย่างเงี้ยคือเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นแต่สำคัญคือเราเห็นแล้วเรามีความสุขเราได้ทำแล้วเรามีความสุขอันนี้แหละนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็ทำต่อไปดำเนินต่อไปเนาะเป็นทิศทางที่ดีของเราอะอะไรที่เป็นความสุขอะค่ะเพื่อนๆทำเถอะไม่เบียดเบียนตัวเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นอันนี้สนับสนุนส่งเสริมนะคะทำได้เลยเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะได้รับพลังงานที่ดีนะคะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์ เนาะโดยเฉพาะ การรักตัวเองการดูแลตัวเอง ให้พลังชีวิตที่ดีกับตัวเองนะแล้วเพื่อนๆก็จะเหมือนดึงดูดนะคะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆโอเคค่ะอ่านไพ่ให้เพื่อนๆจนจบคลิปแล้วก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนจบเลยแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกด Subscribe เนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแม่หมอแหม่มด้วยทำให้แหม่มได้มีโอกาสมานั่งอ่านไพ่มอบพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะไปนานๆยาวๆเลยถือว่าให้โอกาสแหม่มได้เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็หากมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ